ซูโมโมโม
อันนี้มี
โมโมโม
อันนี้มี
โมโมโน อูจิ หรือวง ซูโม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 โยกาตะ
ข้อ2ครับ
อันที่สองครับ
ต้องพูดด้วยว่าคืออะไร
ซูโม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 
โมโม โมโมโม
อะไรเนี่ย
เขาตอบมาแล้วนะครับเป็นข้อที่สองนะครับก็คือ ซูโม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 
โยกาตะ
โยกาตะหรือ ผิดนะครับ
ใครรู้จักวะเนี่ย
ข้อแรกครับ
โมโมโนโม
โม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 
อะไร
ไปไหนอ่ะไปไหนทำไมไม่อยู่ข้าง
ขอโทษคือเวลาเราเหลือมาก คือตอนนี้ทางช่อง3วันเสาร์เนี่ยทางช่อง3ไม่มีรายการอื่นแล้วนอกจากของเรา เดี๋ยว 6:20 ถึงตี 2เป็นเราล้วนๆตอนนี้เป็นของเราล้วนๆนะฮะเอาล่ะยิงกันไปเรียบร้อยอธิบายตะกี้ก่อนนะครับเป็นวงที่มีชื่อสั้นๆว่าซูโมโมะเป็นวงไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปนะครับสาวไทยที่มีสมาชิกทั้งหมด8คน นะฮะอันนี้คือความหมายของ ชื่ออันนี้
ก็นับตามโมะอ่ะ
มึงก็ไม่น่าพูด
เฮ้ย อะไรสารนี้พูดมาทุกคนคิดเหมือนกันเลยเออใช่ว่ะ
ตอนแรกก็ว่าจะเล่น
ชื่อวงอะไร
ซูโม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 นี่
พอดี
8โม
แล้วก็อุจิอะไรนะ
โอโนจิ
โอโนจิ